ไปทางซ้ายใช้ความใช้ความเร็วโอ้ใช้ความเร็วไปได้ไง ไม่รู้สับเสาแรกเข้าไปครับผมโอ้โห ตบมาให้กับซานิโอโล fake shot เกี่ยวบอลลงผมระยะนี้ระยะนี้ rising shot ไปดีโอ้โหซานิโอโลเบียดเบียดชาก้ามาดิชาก้ามาดิเก๋ากว่าหนากว่าครับซีดาน turn ซีดาน turn นะครับน้องๆโอ้โห ส่งคืนมาให้กับซานิโอโลนะฮะ ปั่นโค้งโค้งโอ้โห สวัสดีครับผมเอ็ม apichai นะครับทุกคนวันนี้เรากลับมาอีกครั้งนะฮะกับคลิปรีวิวของนักเตะนะครับทุกคนเหมือนจะห่างหายไปนานใช่ไหมทุกคน บอกเลยคนนี้ไม่รีวิวไม่ได้นะ เป็นนักเตะคนใหม่จากแพ็ค Fan Choice ครับผมนี่เลย Nicolò Zaniolo นะครับผม เป็นตำแหน่งกลางรุกจากโรมาแล้วก็แถมเขาเป็นดาวรุ่งอายุแค่ ยี่สิบเอ็ด ปีเองนะทุกคน ค่าพลังตันถึง เก้าสิบเจ็ด แถมเป็น hole player ด้วยนะทุกคน บอกเลยใครเล่นอ่ะ น่าจะชอบแหละเพราะว่าค่าพลังเขาสวยงามเรื่องความไว ความคล่องตัวแบบ สวยเลยอะทุกคน balance balance ไม่ได้แบบแย่นะ แต่อาจจะมีเรื่อง stamina ที่แบบหมดไวไปนิดนึงนะครับทุกคน โอเคทุกคนไปดูค่าพลังกันเลยครับผมลุยมาครับทุกคนมาส่องค่าพลังซานิโอโลกันก่อนนะครับผม อายุตอนนี้เขาแค่ ยี่สิบเอ็ด ปีเองนะครับผมยังเป็นดาวรุ่งอยู่เนาะส่วนสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบ เซนติเมตรถนัดเท้าซ้ายนะครับผม ส่วนการยืนตำแหน่งอ่ะจริงๆแนะนำแค่กลางรุกก็พอแล้วครับผม ส่วนแท็กติกนักเตะก็ประมาณนี้เลยนะครับผม มาดูค่าพลังกันบ้างนะครับทุกคน Offensive Awareness แปดสิบแปด นะครับ เรื่องการวิ่งนำทาง การวิ่งหาช่องเขาทำได้ดีเลยนะ บวกกับเขาเป็น Hole Player ด้วยนะครับทุกคน Ball Control เก้าสิบสี่ Dribbling เก้าสิบเจ็ด แล้วก็ Tight Possession เก้าสิบสาม นะ การเลี้ยงบอล การบังบอล การครองบอลเขาทำได้ดีเลยนะ แต่อาจจะไม่ได้แบบพลิ้วมากนะ เพราะว่าตัวเขาอะสูงด้วยนะครับทุกคน อาจจะ drop มานิดนึงนะครับ แต่ก็ไม่ช้าไม่อืดเล่นได้แบบสบายๆนะครับผม ส่วนส่งสั้น แปดสิบเก้า นะครับผมส่งยาว แปดสิบหก อันนี้ก็สบายมากครับผมไม่มีปัญหาครับผม Finishing แปดสิบเจ็ด นะ เกือบจะดีแล้ว แต่ว่า drop ไปนิดนึงอ่ะเพราะเพราะว่าเขามีทีเด็ดเรื่องการยิงไกลนะแบบยิงเต็มข้อทุกคนนะ Heading แปดสิบสอง ไม่มีปัญหาครับผมฟรีคิก เจ็ดสิบหก อันนี้ก็ไม่เป็นไรกลางรุก ลูก curve แปดสิบเอาว่าผมว่าลูก curve อะน้อยไปนิดนึง เพราะว่าตัวเขาอะมี skill ยิง long range drive แบบ skill ปั่นโค้งๆนะครับผมเสียดาย drop ไปนิดนึงนะฮะ ส่วน speed ทุกคน ออกตัว เก้าสิบหก ทั้งคู่นะ อันนี้ก็เป็นทีเด็ดเลยนะ แบบจังหวะแทงให้เขาวิ่งเงี้ยเขาทำได้ดีเลยนะทุกคน Kicking Power เก้าสิบสามผมสวยงามนะครับผม ยิงไกลดีครับผม เดี๋ยวรอดูในคลิปนะลูกยิงไกลแบบยิงไปหลายลูกเหมือนกันนะครับทุกคน ส่วนกระโดดก็ เจ็ดสิบแปด อันนี้ก็ไม่เป็นไรนะ ร่างกายการเข้าปะทะ เก้าสิบสอง ถือว่าเยอะนะ ในตำแหน่งกลางรุกทุกคนสวยงามครับผม balance เก้าสิบสอง stamina เก้าสิบสาม นะครับ แต่ว่า stamina ผมรู้สึกว่าเวลาเอาลงตัวจริงอ่ะทุกคนสัก เจ็ดสิบ เนี่ยก็เปลี่ยนเขาออกได้แล้ว เหมือนจะเขาจะหมดไวไปนิดนึงนะ หรือว่าไว้ลงครึ่งหลังเป็นทีเด็ดก็ได้นะครับผม ball winning เจ็ดสิบห้า aggressive แปดสิบแปด นะครับทุกคน แล้วก็การใช้เท้าไม่ถนัด สาม นะครับ ถือว่ายิงขวาโอเคเลยครับผม ยิงขวาได้ ซ้ายก็ดีครับผม มาดู skill กันบ้างนะครับทุกคน เขามีถึง สิบ skill เต็ม max เลยนะ Zidane turn cut behind and turn long range drive long range shooting rising shot นะฮะ จะปั่นโค้งๆก็ได้ จะเต็มข้อก็ได้นะครับผม มีตอกส้น one touch pass gamesmanship track back แล้วก็ fighting spirit นะครับ บอกเลย skill แบบจุกๆนะครับผม ส่วนสไตล์เขาเป็นสไตล์ hole player นะครับ สไตล์นี้บอกเลย วิ่งนำทางวิ่งหาช่องดีอยู่แล้วนะครับ หลายคนก็จะชอบสไตล์นี้นะครับทุกคน โอเคทุกคนไปดูในเกมกันครับ ลุย มาครับทุกคนมาดูจังหวะแรกในเกมของซานิโอโลกันเลยนะครับผมจังหวะนี้ fake shot เอียงเข้าเท้าซ้ายมันโค้งโค้งเต็มหลอดโอ้โห ลูกแรกก็เปิดมาแบบหวาดเสียวเลยนะทุกคนเด้งชนค้านออกไปนะเสียดายค่าพลังลูก curve อะความโค้งอะของเขาแค่ แปดสิบ เองน้อยไปเยอะเลยนะทุกคนเสียดายนิดนึงตรงนี้นะ จังหวะนี้ครับผมโรนัลโดพักบอลได้ครับผมชิปคืนมาให้กับซานิโอโลวิ่งไปตามช่องครับผมใช้ความเร็วกระชากนี้โอ้โห สวยๆครับผมตามสูตรเลยครับลูกนี้นะฮะพี่โดก็ชิปแบบพอดีเป๊ะเลยครับผมวางบอลแม่นเกิน แล้วก็เขาเป็น hole player ทุกคนเห็นไหม hole player เขาจะวิ่งไปตามช่องของเขาเองเลยนะทุกคน ไม่ได้กดดันนะช็อตเมื่อกี้ สวยเวลาการวิ่งทุกคนจังหวะนี้โรนัลโดส่งให้กับซานิโอโลครับผม fake shot fake shot มาโชว์สเต็ปไปหนึ่งครับผมยังไงยังไม่หยุดครับผมยังไม่หยุดขึงขึงกระชากครับผม ไปทางซ้ายใช้ความใช้ความเร็วโอ้ใช้ความเร็วไปได้ไงไม่รู้สับเสาแรกเข้าไปครับผมโอ้โห จังหวะนี้one man show ครับผมบอลโซโล่ฉายเดียวอีกแล้วครับผม โอ้จังหวะนี้แม่งต้องยอมให้เขาจริงทุกคน สุดเกินนะเป็นการใช้ความเร็วนะทุกคนไม่ได้แบบ คือเขาไม่มี double touch ไง เวลาจะหลบคู่แข่งก็ได้แค่ fake shot กับการกด speed กระชากบอลประมาณนี้ทุกคนไหม
With a goal.
หลบไปตามช่องโอ้โหไม่คิดว่าจะเข้าเหมือนกันนั้น อันนี้คือผมเล่นกับบอทหกดาวนะ แล้วก็มีโหมดแคมเปญด้วยนะครับผม
Goal.
ไปดีครับผม หันหลังจ่ายบอลโอ้โหเรียบร้อยดิอย่างนี้ โอ้โห ผมบอกให้ลูกแบบนี้นะทุกคนมีโอกาสหนึ่งในร้อยเลยแหละที่แม่งจะแบบ ไปตรงตัวนักเตะ การหันหลังจ่ายบอลแบบนี้นะ
Surely done.
หาหาแบบช่องที่แบบมันจะพอดีอย่างนี้แม่งโคตรยาก อันนี้คือแบบฟลุกนะทุกคนฟลุกเลยอะแบบโคตรฟลุกอะ ที่แม่งไปกลายเป็นแบบกลายเป็นแบบดีแล้วแบบได้ยิงเข้านะ
Could move
จังหวะนี้ซานิโอโลขึ้นมาทางขวาผมจังหวะนี้ยังไงยังไงครับผมหาเหลี่ยมยังไม่ปั่นครับผมใช้ความเร็วหนีไปครับผมจังหวะนี้ยิงเต็มข้อโอ้โห สวยเกินนะผมโอ้โห เสียบสามเหลี่ยมเขาไปเลยนะครับผม อันนี้เป็นทีเด็ดของเขาเลยนะ ลูกยิงไกลลูกยิงหน้ากรอบนะทุกคน เพราะว่าเขามีทั้ง rising shot
Too late.
long range shooting long range drive อ่ะ
They
จังหวะนี้เล่นสั้นมาให้กับซานิโอโลนะฮะใช้ความเร็วมาครับผม fake shot เกี่ยวบอลหลบครับผม ใส่ไป โอ้โหลูกนี้ติดบล็อกบาร์นะฮะ
He's there towards
ไปแล้วซานิโอโลวิ่งไปแล้ว run and chip นี่โอ้โห โขกเสยไปเสาสองนะครับแบบตามช่องตามสูตรเลยนะครับลูกนี้ จริงๆค่าพลังการมองของซานิโอโลแค่ แปดสิบสอง กระโดด เจ็ดสิบแปด ถือว่าน้อยมากๆเลยนะทุกคน
And he looks
เพราะดูจังหวะนี้ของเปดีทุกคนดูนะ เนี่ย
great
เวลาชิปอะมันจะมีชิปแบบธรรมดากับชิปแบบเนี้ย ผมสงสัยมานานแล้วว่าชิปแบบเมื่อกี้มันติด skill อะไรหรือเปล่านะครับทุกคน ใครมีความรู้บอกด้วยนะครับทุกคน วันนี้ซานิโอโลซานิโอโล หาช่องหาเหลี่ยมเข้าเท้าซ้ายก็มีช่องก็สับครับผม ยิงหน้ากรอบบอกเลยคือดีมากทุกคนทำได้ดีนะ แต่ว่า คลิปนี้ผมไม่ได้ยิงด้วยเท้าขวาเลย ผมก็ ใส่มาในจังหวะที่แบบเท้าซ้ายนะฮะเรื่องการยิงเต็มข้อทุกคนเท้าขวาผมไม่แนะนำนะ แต่ใช้เท้าขวาแบบไปเปิดบอลไปส่งบอลอันนี้โอเคได้อยู่นะครับทุกคน
Keeping that one out, never mind one.
หัวนี่นี่นี่เอียงเข้าเท้าซ้ายผม
Strike and
นี่โอ้โห
composure from the
สวยงามครับผมจังหวะนี้ผมซาร่าบังโมนะฮะ ตบมาให้กับซานิโอโล fake shot เกี่ยวบอลหลบผมระยะนี้ระยะนี้ rising shot ไปดีโอ้โห ลูกนี้ติด rising shot นะทุกคนทุกคนลองดูอ่าความไวของฟุตบอลแล้วก็วิถีของบอลนะถ้าติด rising shot แม่งมันจะไปประมาณนี้ทุกคนจะเสยแบบใต้คานนะนะ จะแบบลูกพุ่งจะแบบดูดูลูกว่ามันแรงกว่าปกติทุกคนลองย้อนไปดูลูกยิงไกลได้นะ
What a super goal.
ความแรงมันจะต่างกันนะทุกคนเห็นไหมมันจะพุ่งแบบประมาณนี้เหินๆเข้าเสียบใต้คานนะฮะ rising shot ซานิโอโลซานิโอโลโอ้โหสับสายเข้าไปนะสวยงามผมลูกนี้เห็นไหมกับลูกเมื่อกี้เห็นไหมต่างกันไหมวิถีบอลอ่ะอันนี้คือ แบบยิงข้อแบบยิงเต็มข้อแบบธรรมดานะไม่ติด rising shot นะเมื่อกี้
The keeper
โอ้โหจังหวะนี้ขอแว้นหน่อยครับผม ขอแว้นนิดนึงพาพวกมาขับรถก่อน ผมว่าตัวนี้หลายคนน่าจะชอบนะเป็น hole player แล้วแบบมีความเร็วไม่ได้ช้าไม่ได้อืดนะฮะ จะพลิกบอลอะไรก็เล่นง่ายนะครับผม จังหวะนี้โอ้นี่เรียบร้อยผมจังหวะนี้คือ ตามช่องของ hole player นะครับมันไปของมันเองเลยนะเมื่อกี้ไม่ได้กดดันนะครับทุกคน เวลาเราเซตเกมไปบุกใช่ไหม hole player เขาก็จะแบบวิ่งหาช่องดีทุกคนเนี่ยเห็นไหมมันก็วิ่งของมันเองอะ ถ้าเป็นแบบ playmaker ไม่ได้ดันแบบนี้นะทุกคนจังหวะนี้จอดีขึ้นมาทางด้านซ้ายเปิดไปให้กับซานิโอโลเสาไกลครับผมโอ้ยส่งให้กับซาร่าซาร่าส่งคืนดาบหนึ่งซานิโอโลดาบสองครับผมโอ้โห ซ้ำดาบสองกว่าจะเข้านะฮะ ลูกแรกอะคือที่มันจะโมงอะมันโมงไม่โดนเว้ยแล้วกลายเป็นแบบกองหลังเขาสกัดมาหาซาร่าแล้วซาร่าส่งคืนให้กับซานิโอโลอีกนะฮะนี่ นี่บางโมใจดีครับผมนี่หนึ่ง สองโอ้โหสองดาวครับผมจังหวะนี้ซานโชครับผมวาลาโฮวิดนะฮะยังไม่ได้รีวิวเลยนะทุกคนเดี๋ยวไว้รีวิวให้นะครับผมโอ้โห โอ้ยังไม่ทันจบแม่งล่อกันแล้ว rising shot อีกแล้วทุกคน ผมเกินผมไม่ไหวนะ
The gap to begin with, and to find it
อันเนี้ยใครที่แบบมีซานิโอโลก็ลองไปเล่นจังหวะที่แบบยิงเต็มข้อยิงแบบไกลๆแบบนี้ดูบ้างนะสะใจผมว่า
instance.
ยิงเข้าแบบยิงปั่นเข้ายิงเต็มข้อเข้าเนี้ยยิงไกลๆเนี้ยแม่งสะใจเว้ย เออ จังหวะนี้ นี่ดีคืนนะครับซานิโอโลนี่โอ้โห ยิงมุมแคบอะครับน้องๆจังหวะนี้เมสซี่แทงให้กับซานิโอโลเบียดเบียดชาก้ามาดิชาก้ามาดิเก๋ากว่าหนากว่าครับซีดาน turn ซีดาน turn นะครับน้องๆโอ้โห ลูกนี้โคตรสุดนะครับโชว์ความแข็งแกร่งของร่างกายครับชาก้าเบียดไม่เข้าแล้วก็ใช้ความไวกระชากไปทุกคน แล้วสับด้วยเท้าซ้ายเสาแรกโอ้โห จังหวะนี้ไม่ไลค์ไม่แชร์ไม่ได้เลยนะต้องขอคนละหนึ่งหัวใจเลยครับสวยงามลูกนี้นี่ซีดาน turn หลบกองหลังนะครับน้องๆโอ้โหปาติจับบอลมาได้นะจังหวะนี้ double touch หลบไปหนึ่งครับผมเลี้ยงไปติดลองเล่ครับผมซาร่าส่งคืนมาให้กับซานิโอโลนะฮะ ปั่นโค้งโค้งโอ้โห สวยงามครับผมคืนนี้ปิด job ไปได้แบบสวยๆนะฮะปั่นเท้าขวาเข้าลูกแรกของค่ำคืนนี้เลยนะครับทุกคนจังหวะนี้ดูอีกทีนะ ซาร่าผมส่งคืนมาให้กับซานิโอโลปั่นไปดิโอ้โห โอเคครับทุกคนวันนี้เราก็ได้เห็นข้อดีจุดเด่นของซานิโอโลกันแล้วนะครับผมว่าเขามีทีเด็ดอะไรยังไงนะครับผมส่วนคะแนนใช่ไหมฮะ ผมให้เขาสักประมาณเจ็ดครึ่งแล้วกันทุกคนผมว่า เขาเล่นง่ายเลยทุกคนอันดับแรกมีความไว แล้วก็การครองบอลอ่ะการเลี้ยงบอลเขาไม่อืดเขาไม่ช้าผมแถมยิงปั่นได้ยิงไกลก็ดีแล้วก็ร่างกายการเข้าปะทะเวลาเจอกองหลังเบียดเงี้ยเขาล้มยากนะไม่ค่อยกระเด็นนะชนเขาอ่ะปกติกลางรุกอ่ะ ค่าพลังการเข้าปะทะจะน้อยเว้ยแต่ว่าเขาอ่ะโอเคเลยครับผมสวยงามเลยนะผมว่าถ้าเกิดเอาซานิโอโลมาเทียบกับนักเตะ feature ค่าพลัง เก้าสิบเจ็ด อย่างเช่นเดอะบอยบรูโน่ไคฮาแวนเนี้ย ผมว่าซานิโอโลอ่ะเขาเก่งสุดในสามคนนี้เลยนะค่าพลังโดยรวมแบบดูดีกว่านะครับผมแล้วทำไมไม่เทียบกับกาก้าล่ะครับคือกาก้าค่าพลังเขาเก้าสิบเก้าไงทุกคนมันคนละรุ่นกันไงกาก้าก็ต้องเก่งกว่าอยู่แล้วนะครับผม วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับอยากให้รีวิวตัวไหนอีกก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับวันนี้ก็ไปแล้วนะทุกคนบ๊ายบายนะเจอกันทุกคนขอบคุณครับ
Got through to him.